นี่ครับ ไก่ต่อครับ สายพันธุ์ไก่ป่าครับ ไอ้ที่เห็นนี่คือเป็นลูกไก่ป่าครับ ตัวแม่เป็นไก่ต่อครับ ไม่ใช่ไก่แจ้นะครับ ไก่ต่อเป็นไก่ต่อครับ สายพันธุ์ตัวแม่ก็คือมีเชื้อไก่ป่านิดๆครับ แต่ตัวลูกนี้มีเชื้อไก่ป่า 100% ครับ เพราะว่าตัวพ่อที่มาทับตัวเมียตัวนี้คือไก่ป่า 100% ครับ ไก่ป่าแท้จากป่า 100% มาทับครับ ก็เป็นตัวผู้ก็เป็นหัวแดงครับ หูแดง หูแดงครับ นี่คือตัวเมียครับ ให้เห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นลูกไก่ป่าครับ ครับ สนใจทักมาครับผม ผมมีอยู่ในมืออยู่ตรงนี้ว่า 70 ตัวครับ ครับ 70 ตัวของปีนี้ครับ เป็นพ่อเดียวกันครับ แต่ว่าที่เห็นอยู่ในนี้ครับ สามตัวมาอยู่ในกรงเดียวกันนะครับ ครับ สามตัวมาอยู่ในกรงเดียวกัน กรงนี้ประมาณ 26 ตัวครับ ที่ผม กรงนี้ก็มีอยู่ประมาณ 18 ตัวครับ กรงนี้มีอยู่ประมาณ 18 ตัว บ้านอยู่ฝั่งนู้นครับ พ่อครับ ประมาณ 20 ครับ 20 ตัวครับ ประมาณที่ผมมีครับ ครับ ก็ปีนี้ได้เยอะครับ ได้ทะลุเป้าครับ ปีนี้ได้ทะลุเป้าครับ ปีนี้ได้ทะลุเป้า ปีก่อนไม่ได้สักตัวครับ ปีก่อนลองผิดลองถูกครับ ให้ดูครับ นี่คือไก่ นี่คือลูกไก่ป่าแท้ครับ คือที่ให้เห็นคือลูกไก่ป่าแท้ ใครที่หาพันธุ์ไก่ป่าผสมไก่ต่อก็ติดต่อมาที่ผมครับ ราคาเป็นกันเองครับ ราคาเป็นกันเอง ติดต่อมาที่ผมครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆ ก็มารับได้ครับ มาติดต่อได้ครับผม มาติดต่อได้ครับ มาแบ่งปันกันครับผม เพราะว่าผมมีเยอะครับ มีเยอะ มี 70 ตัวครับ มีเยอะครับ เป็นไก่ป่า 100% ครับผม แท้ 100% ครับ ที่มาที่ไปผมบอกได้ครับ ตัวผู้ไก่ป่าแท้มาจากไหน ตัวเมียเป็นไก่ต่อครับ ไก่ต่อตัวเมียก็ตัวนี้แหละครับ นี่ตัวเมียนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ดูครับ หางบานครับหางบานหางให้ดูครับ ลักษณะนี่คือ ครับ สายพันธุ์ นะครับ นี่ครับให้ดูครับนะครับ คือ การเป็นมาเป็นไปของผมสาธิต บรรยายได้ครับว่ามาจากไหนจากไหน มาจากไหนจากไหน ตัวผู้ไก่ป่าที่มาทับตัวนี้มาจากไหน ครับมาจากป่าแท้ครับ เพราะผมอยู่สวนยางครับอยู่กรีดยางอยู่ที่ ป่ากันชนอนุรักษ์ นายูงน้ำโสมครับ ป่ากันชนป่าอนุรักษ์นายูงน้ำโสมอุดรธานีครับ ตรงนั้นก็จะเป็นภูเขาเยอะครับสวนยางก็อยู่บนเขา ครับ นี่คือครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับเลี้ยงแบบธรรมชาติผมจะไม่เน้นอะไรครับเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ นี่ แบบ ครับผม ครับจะมีให้เห็นเขาจะมีเงาๆอยู่ตัวหนึ่งครับผม ครับ เราให้กินหัวอาหารแล้วก็เอาข้าวเปลือก นี่ให้ดูตัวแม่ครับให้ดูตัวแม่ครับ ให้ดูชัดๆครับ ครับ ดูชัดๆ ครับโอเคครับ